มงคลชีวิต มงคลที่ห้า เป็นผู้ทำบุญไว้แต่ปางก่อน ปุเพจะกตปุญญตา เอตัมมังคลมุตตมัง การกระทำกุศลไว้ดีแล้วตั้งแต่ชาติปางก่อน ชื่อว่า ปุเพกตปุญญตา กุศลที่กระทำไว้แล้วนั้น จักอำนวยให้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าบ้าง พระปัจเจกพุทธเจ้าบ้าง เกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าบ้าง เกิดในถิ่นที่มีโอกาสฟังธรรมและรู้ธรรมจากพระพุทธเจ้าบ้างเป็นต้น ประเภทของบุญที่กระทำไว้ บุญหรือกุศลที่บุคคลทั้งหลาย เช่น พระพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลายสั่งสมไว้นั้น เป็นบุญชั้นพิเศษ เรียกว่า บารมีสิบ ซึ่งมีการสั่งสมไว้เป็นเวลายาวนานแตกต่างกันออกไป ตามความปรารถนา เช่น หากต้องการเป็นพระพุทธเจ้า ก็ใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมีนานถึงสี่อสงไขยแสนกัป หากต้องการเป็นพระอัครสาวก ก็ใช้เวลาเพียงหนึ่งอสงไขยแสนกัปเป็นต้น บารมีสิบประการ คือทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา สำหรับบุคคลปกติที่ไม่ได้มุ่งตรัสรู้ ก็ประพฤติอยู่ในบุญ แต่ไม่ใช่บุญที่เป็นบารมี เป็นเพียงบุญตามปกติ มีการให้ทาน รักษาศีล ฟังธรรม เจริญภาวนา หากมุ่งสั่งสมบุญเพื่อตรัสรู้ ก็ต้องบำเพ็ญบารมีนี้ทั้งสิบประการให้เข้มข้น จริงจัง ต่อเนื่อง และบุญนั้นจะกำหนดความเป็นไปตั้งแต่ผู้เป็นบิดามารดา สถานที่เกิด และการพบปะระหว่างคนที่สั่งสมบุญด้วยกัน ความสำคัญของบุญที่ทำแต่ปางก่อน บุญที่ทำไว้ปางก่อน ย่อมอำนวยให้บรรลุพระอรหันต์ แม้ฟังคาถาเพียงสี่บทเช่น ท่านพระพาหิยะ และท่านจุลปันถกะเป็นต้น บุญย่อมกระตุ้นเตือนให้เบื่อหน่าย คิดสละเหย้าเรือนบวชเป็นบรรพชิต ดุจการออกบวชของพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะเป็นต้น การทำบุญไว้แต่ปางก่อน จัดเป็นมงคลเพราะ หนึ่ง ทำให้เกิดเป็นมนุษย์ สอง เกิดในถิ่นและครอบครัวที่ดี สาม มีโอกาสพบเห็นคนดี สี่ สามารถตรัสรู้ธรรมได้โดยไม่ยาก